สวัสดีผู้รักการผจญภัยท้องทะเลทุกท่านครับเนื้อเรื่องของแคทาลีนาตอนที่ สิบสี่ นะครับ เรามาถึงเมืองอเล็กซานเดรีย อ่าขึ้น quest เลย ความตายของเพล็อก อ่าฉะนั้นบอกว่า เรามาถึงเมืองอเล็กซานเดรียแล้ว อย่างไร เราควรจะ ไปอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แคทาลีนาบอกว่า วันนี้เราก็จะได้สิ้นสุดแล้วล่ะ จะตามหาชูเอานะครับ ดังนั้น เรื่องทั้งหมดที่นี้ก็ต้องวางแผน กันอย่างระมัดระวัง อืม โอ้โหเจอออตโต้ ออตโต้เป็นกัปตัน ในเนื้อเนื้อเรื่องกัปตันหลักที่เราสามารถเล่นได้นะครับ อยู่ประเทศอังกฤษเออ นั่นไงอ่าเจ้าคือใคร อืม ออตโต้ว่าฉันคือออตโต้เบเนตเออผู้บัญชาการ กองเรือล่าโจรสลัดของอังกฤษ โอ้ยยา แคทาลีน่าบอกว่าเอาแล้ว กัปตันของอังกฤษต้องการอะไรจากพวกเรา ออตโต้บอกว่า ฉันกำลังตามหาเจ้า ตั้งแต่ฉันได้เจอเจ้าที่เมืองคูต้าอ๋อ เจ้าได้คุยกับโจรสลัด พีโตเพชร เพล็อก ที่ท่าเรือใช่ไหมเออ ถูกต้อง มันเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณล่ะเออ โจรสลัดนั่นอ๋อมันเป็น อะไรนะมือมือมือขวามั้ยเออของ มัสคิลมาตินิส เจ้ารู้เรื่องนี้หรือเปล่าอืม อ่ามัสคิลมาติเนสซึ่งเป็น nobleman เออกะลาสี ที่ไพล็อกพูดถึงใช่ไหม แล้วเป็นยังไงล่ะ จะเป็นคนหนึ่งที่ลักพาตัว หล่อนหรือเปล่า ลูเซียอยู่ที่ไหนเออออตโต้รู้ด้วย ฉันจะไว้ชีวิตเจ้าถ้าเจ้า นำเธอกลับมาอย่างปลอดภัยเออ เอ้ยระวัง ปากสกปรกของเจ้าเฮ้ย เวลานี้มันแรงนะ ถ้าเจ้าพยายามจะสู้กับพวกเรา ฉันจะ ให้เจ้า จมลงไปในน้ำให้เป็นเหยื่อของฉลามเนี่ย <laughs> อ่าเมทิโรลอยคู่หูของออตโต้ครับ ไอ้เจ้า สุนัขลักลาน <laughs> คิดจะมาพูดอะไรกับกัปตันของเราหรือเออ อะไรไอ้เจ้าโง่เอ้ย <laughs> อ่าฉันนะว่าหยุดก่อนเพล่า คิดดูดีเกี่ยวกับเรื่องนี้สักหน่อยนะอืม แคทาลีน่าบอกว่าที่คุณบอก ชื่อว่าคุณคือออโต้ใช่ไหม แล้วอะไรทำให้ คิดว่าพวกเรา ลักพาตัวหล่อนเอ่อแคทาลีน่านี่ไม่รู้เหรอที่เองทำเป็นการลักพาตัว เออพวกเรานี่ได้แค่นำเธอไปที่คูต้า ตามที่ มาซิลโมติเนส ร้องขอเออ ออโต้บอกว่า ฉันเข้าใจว่าเจ้าไม่รู้เรื่องอะไร เบื้องหลังที่แท้จริงนะเออ ออโต้บอกว่าฉันเพียง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับอาชญากรรมนี้ โดยตัวของฉันเอง แมทธิว จะให้รายละเอียด กับคุณในเรื่องนี้อืมอ่ะกัปตัน <laughs> ในตอนนี้ ฉันก็ได้ตอนที่ฉันได้ ดื่มนะอยู่ในโรงแรมอะ ในเมืองแอลเจีย นั่น เมื่อฉัน ได้ยินความลับของไพล็อก นี่สนทนากับมาสคิลมอร์ติเนส มันดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนการของพวกเขา ซึ่งเขาจะวางแผนลักพาตัวหลอนอืม นั่นก็เป็นแผนการที่ดีแต่ฉันแน่ใจว่าพวกเขา คงจะทำได้สำเร็จเพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงอืม อ่า <laughs> คาทาลีน่าเดี๋ยวโดนหลอกเนี่ยเออ งั้นที่คุณพูดเป็นความจริงเหรอ เออเมทธิวลอยก็บอกว่า แล้วฉันจะโกหกคุณไปเพื่ออะไรล่ะเออ ไอ้บ้าเอ้ยเจ้าแพรหลอกนี่มันหลอกลวงพวกเราอืม คาทาลีน่าว่าไม่เลย นั่นหมายความลูเซียต้องตกอยู่ในอันตรายอืม ออโต้ สิ่งที่ฉันทำนี้ ฉันจะจัดการมันเองอืมเออโอเค แล้วก็ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ <laughs> ฉันได้ยินว่า เพล็อกนี่มัน เป็นหัวหน้าของ The Black Sea เป็นกลุ่มโจรสลัดทะเลดำ ครับเอ่อคาทาลีน่าบอกว่าขอบคุณสำหรับข้อมูลนี้นะ ฉะนั้นเพล่า เราต้องกลับไปที่ Black Sea แล้วเราก็จะตามล่าเพล็อก เออเพล็อกเอ้ย ฉันจะให้เจ้าเป็นอาหารฉลามเลยเนี่ยเออ <laughs> โอเค
I'd say this makes me a seasoned sailor.
เลเวลขึ้น แล้ว โอ้เลเวลขึ้นแล้วอ่าไหม โอ้จบ quest จะให้ fame เยอะนะครับเออ ดู quest ที่เราต้องทำ โอเคกด Chronicle อ่าใช้กังหันเขียว ห้าสิบ ต่อสู้กับ โจรสลัดเพล็อกเอ่อหนึ่งครั้ง เราใกล้ถึงหมายหมุดที่โจรสลัดเพล็อกอยู่นะครับในทะเลดำอ่าเจอแล้ว เพล็อก เจ้า โกหกข้าเหรอ เพล็อกบอกว่า ฮ่า <laughs> แล้วไม่คิดว่า เจ้าจะรู้ตัวเร็วขนาดนี้นะ งั้นก็ดีเลย จะฆ่าเจ้าตอนนี้เลยเออ เอาละมาสู้กับฉัน <laughs> ชาวสาวสู้กันไหมอ้าว กดเข้าไปอีกทีนึง
Stop the ship!
โอเคแล้วกดเข้าไปสู้ หกหมื่น
Burn in the fires of hell!
All that awaits you is death!
เอามา เตรียมตัวสู้ศัตรู อืม อืมเอาดูสิ
I feel confident all of a sudden.
Are starting to heat up.
อัตโนมัตินะ เอาอันนี้ออก
<laughs> This play is going to be a huge splash.
อ้าว ฟันเลย
Is this a real sword?
จมเลยอ่า
A golden opportunity.
กาดละอืม ลูกใหญ่ไซอ่าเรียบร้อย จบเลยจริงหัวหน้ามัน
I'm glad I could be of help. I must grow stronger to rule over the seas.
อ่าเลเวล ขึ้นเลย อ่า ไงต่อ อ๋อ Chronicle นะครับ ตัด ใช้กังหันเขียว อ่าไปในทะเล กัปตัน เราสำรวจทุกที่แต่ว่า เราไม่สามารถค้นพบเลยว่าลูเซียอยู่ที่ไหนอืม ไพหลอกนะไพหลอก เจ้าซ่อนลูเซียไว้ที่ไหนเนี่ย <laughs> อ่า ไอ้ ไพหลอกมันโดนแคทาลีน่า จมเรือนะอ่าอยู่บนเรือของแคทาลีน่านะ ฉันก็ไม่สามารถ จะค้นพบสิ่งเหล่านี้หรอก ถ้าฉันส่ง ฉันจะส่งเธอไปขึ้นสู่สวรรค์ <laughs> โอ้โห ฉันเดาว่าเป็นเป็นสถานที่นั้นแหละ นั่นมันอยู่บนสวรรค์ <laughs> ไอ้ยา อะไรลูเซียอยู่บนสวรรค์แล้วเหรอตอนนี้ อะไรนะ ไอ้พวกผู้ร้ายมันฆ่าลูเซียแล้วเหรอ อ่า ฉันก็สำเร็จ แผนของฉันแล้ว ฉันก็ ตายอย่างสงบได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องกังวลแล้ว อืม และอาจจะตายที่นี่ แต่ จิตวิญญาณของฉันจะอยู่ตลอดไป โอ้ทำอย่างตัวก็ เออเป็นวายไล อ่า มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นหรอกนะ ถ้ายุนจันทร์ของเจ้าจะต้องถูกเผาไหม้ ด้วย Eternal Flame ไฟนิรันดร์จากนรก <laughs> โอ้โหเพลล่า อ่า เชือดมันเลย <laughs> โอ้ย อ่า เอาละ เอาใจที่เจ้า หลอกลวงเราครั้งนี้ อ่า เอาละนี่ก็จะเป็น สิ่งที่เจ้าอยากจะได้ใช่ไหมล่ะเออ งั้น ถ้าเรากลับไปจะได้เริ่มต้น แล้วเราลองดูซิว่าจะได้ข้อมูลอะไรจากในท่าเรือนะกัปตัน โอ้เจือเลย <laughs> ตายแล้ว โอ้ลงมือยิงอ่ะเอาเดสมอเล่ไปแล้วนะอปีล็อกเนี่ย อืม โอเค ยังไงต่อ เออ เลเวลขึ้นอีกรอบ อืม อ้าว โคนิเคิลอีก โอ้โห ใช้เปลืองมากเลย อืมอ่ะไม่เป็นไรผมมีเยอะ สู้กับเรืออื่นอีกสี่ลำนะ หลังจากที่เรา สู้ กับเรืออะไรก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็มาที่เมืองอเล็กซานเดรียครับเพล่าก็บอกว่า แล้วควรจะทำไงต่อไปนะครับ เออรู้เรื่องความจริงแล้วนะ ว่าลูเซียถูกลักพาตัวจะช่วยยังไงเนี่ย แล้วต้องหาข้อมูลให้มากกว่านี้ แล้วเราจะทำไงดีเนี่ย คาทาลิน่าบอกว่าเรามาคิดดูอีกทีนึง เราได้ ต่อสู้กับเพล็อกใช่ไหม ถูกต้อง แล้วมันก็เป็น ที่โจรสลัด เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ได้ รู้กันนะเอออะไรเหรอ ไม่มีอะไรมันแค่เรื่องตลก <laughs> เรามาตลกตอนนี้ทำไมฉันนั้นบอกว่า ก็ต้องเตือนตัวเองด้วยกัปตัน เราได้ เออ จับลูกเรือที่ ไพล็อก ถืออยู่เหรอซ่อนอยู่ เขาว่า เขาได้ข้อมูลที่จะบอกคุณ เอาละ เรามีคงได้มี ข้อมูลที่ดีนะ แล้วมันเป็นยังไงล่ะดีเลย เรา ได้ยินจากเขาว่า คงได้ยินจากเขาตั้งแต่เราคงไม่มีอะไรที่จะทำได้ตอนนี้เลยดีขึ้นตอนนี้เลย ผมจะนำเขามาที่นี่ครับอืมเอาลูกเรือเหรอหลายนาทีต่อมาลูกเรือของไอ้ เพลล็อกมา นี่ไอ้เจ้าตัวร้ายอืม <laughs> ไม่มีบอกชื่อนะ identify เลย อ่าคุณคือคาเทลิน่า ชีไพเรตเออเจ้าสลัดหญิง ใช่ ทำไมเจ้าต้องแคร์ด้วย อ่ะผมมีข้อมูลบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ เราไม่เราไม่จะตกลงกันก่อน <laughs> ไม่ขอบคุณ ฉันไม่ตกลงกับนักโทษ <laughs> เพล่า จัดการเขาตามที่เจ้าเห็นสมควรเลย <laughs> มือประหารของคาเทลิน่าเนี่ย เพล่าเอาด้วยความพอใจเลยครับกับ ผู้บัญชาการเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งฆ่าฉันเอ้ยดูตัวดังอยู่ในฐานะอะไรงั้นพูดออกมา ถ้าฉันพอใจแล้วก็ฉันอาจจะปล่อยเจ้าไปอืม ไอ้ ไอ้ผู้ร้ายนะเขาบอกว่า ฉันรู้ว่าสถานที่ตั้งของชูเอา ที่จะทำให้คุณไปหาได้ เขาอยู่ที่ เมืองมาซาวา ซึ่งออตโตมันมีแผนที่จะโจมตีท่าเรือนั้น ดูเหมือนว่า เขาพูดถึงการต่อสู้ของพวกเขาด้วยตัวเขาเองและทุกคน ก็บอกว่า เขา งงโง่เขลามากที่ทำอย่างนั้นแต่ฉันคิดว่า เขาค่อนข้างจะกล้าหาญเลยนะอืม นั่นแหละเป็นสิ่งที่ฉันรู้ เพลล่า รู้เรื่องอะไรกับสิ่งนี้บ้างเออเพลล่าบอกว่า ใช้ฉันให้ผมเดินโยนเขาลงให้ฉลามแดก <laughs> ปล่อยเข้าไปโอเค เออ นี่ เจ้าโชคดีแล้วนะ เออกัปตันบอกให้ปล่อยไว้ชีวิตเจ้าอืม ฉะนั้น นั้นเรา มุ่งหน้าไปที่มาซาวะ ครับตาม บัญชาเลยครับเออ คิดว่าเจ้า ผู้ ผู้ร้ายเนี่ยที่พูด ก็คงจะมีประโยชน์บ้าง คิดว่าเราคงจะต้อง ไปเยี่ยมเยียนที่เมืองมาซาวะกัน อืม เอาเลเวลขึ้น
I promise to drive away the enemies.
เออโอโอป้าไม่มีเนื้อเรื่องนะเสียดาย <laughs> คาทาลีน่ากับพวกเดินทางมาถึงเมืองมาซาวะเพื่อตามหาชูเอานะครับ ก็ไปที่โรงแรมเมืองมาซาวะครับ เออคุณรู้จัก ชาวโปรตุเกสชื่อชูเอาไหมคะอืม เจ้าของโรงแรมบอกว่าแน่นอน เขาเป็นเออ คนที่ช่วยชีวิตพวกเราไว้ <laughs> โอ้โห อะช่วยชีวิตพวกคุณเหรออืมใช่ เพราะว่า เราเคยเรียกคนบางคนซึ่ง พยายามจะช่วย เหลือเมืองนี้จากพวกอาณาจักรออตโตมันเออ โอ้ผมฉันไม่ยังไม่เข้าใจเลยค่ะเออ แล้ว ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะเออ ฉันคิดว่าคุณจะเห็นเขาได้ที่ตรงท่าเรือนะอืม เอาลงไปที่ ตามชูเอาครับ อืมกัปตัน ไปที่ท่าเรือครับ อ่ากัปตันดูนั่นนั่นชูเอาอืม อ่า เขากำลังจะหนีไปแล้ว <laughs> ฉันเจอตัวเจ้าแล้วชูเอาเอออ่านี่ล็อกโค mate first mate ของชูเอา แย่เลย หล่อนมาอีกแล้วเนี่ย ต้อง เจอช่วงเวลาที่แย่เลยเนี่ย อ่านี่เอเอริโก้ก็เป็น mate ที่ติดตามเป็นบาทหลวงติดตามกับ ชัวเพื่อจะไป ญี่ปุ่นนะครับเออ แล้วก็ มีเรื่องสำคัญ ที่คุณทำกับลูเซียหรือเปล่าเออ ลูเซียอ๋อใช่ ฉันเดาว่า มันเป็นการเข้าใจผิดค่ะเออ ชูเอา ดังนั้น คุณ ลักพาตัวเธอเหรอเนี่ยเออ ใช่ค่ะแต่ ฉันยืนยันว่าเดี๋ยวมันจะจบ ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า เรา ถูกพวก เอ่อ เอ่อโจรสลัดนะ ซึ่ง เราได้ จัดการเจือนมาแล้ว <laughs> จัดการคายเพลอกไปแล้วแล้ว ไม่ว่าอย่างไร อาชญากรรมที่เกิดขึ้น คุณก็มีส่วนเกี่ยวข้องเอายังเข้าใจผิดอยู่นะว่า ชูเอาเป็นคน ฆ่าพี่ชาย เพราะตอนนั้นโดน ใส่ความนะ เออ อ่า ผู้หญิงคนนี้ช่างมีหัวใจ ที่เย็นชามากเลยเนี่ยก้อนหินเลย แล้วลูเซียปลอดภัยหรือเปล่าล่ะ ฉันไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าโจรสลัดนั้นตายหมดแล้ว ฉันก็ไม่เห็น หล่อนอยู่ใน ห้องเรือเลยเออ เราพูดกันพอแล้วละชูเอา เอาดาบคุณขึ้นมาสู้กันเออ มันก็เป็น สิ่งที่ ผมก็ไม่ค่อยชอบนะคาดีน่า ผมก็พยายามหลีกเลี่ยง แต่มันก็ไม่ใช่เป็นเวลา ที่ดีที่สุดตอนนี้หรอก ฉันจะต้องจัดการกับพวกเรือออตโตมันก่อนเออในเนื้อเรื่องก็ต้องไป ชัวร์ต้องไปจัดการกองเรือออตโตมันที่จะมา ยึดเมืองมาซาว่านะ ได้ โปรด เอ่อยืนอยู่ห่างๆ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมคุณถึงต้องติดตามผม แต่ผมสัญญาว่า ผมจะมาสู้กับคุณเมื่อ หลังจบกับศึกครั้งนี้เออ <laughs> น่าจุดจุดจุดเออ ดีละ ฉันก็ ให้เวลา นะเออ เออคุณเออก็คือหมายถึงกัปตันไม่ ควรจะเชื่อเจ้าหนูนี่นะกัปตัน เขาอาจจะหนีไปก็ได้ ชายคนนี้ได้ อุทิศตัวเพื่อเป็น ผู้ช่วยเหลือประชาชนเออ <laughs> มีความคิดขึ้นมาบ้างนะคดีนะเออ เอาละ เราเป็นเรื่องสนุกที่จะ เออได้ดู เขา ก็เป็นความจริงเป็นยังไง แต่ถ้านั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็เห็นว่า จูเอาชูเอาจะสามารถช่วยเมืองท่านี้ ชูเอา ฉันจะจัดการเจ้าหลังจากที่เจ้ากลับมาอย่างมีชีวิตนะอืมเอาละ ฉันก็เห็นว่า มันก็มีเรื่องที่จะต้องทำแล้วอืม แล้วก็ ฉันไม่เคยได้ยินคำพูดจากปากหล่อนที่ อะไรอย่างนี้เลยนะเนี่ย อย่างไรก็ตาม ถ้ามีล็อกโคไปแชมป์จะสิ่งสั่งสอนเจ้าสักดอกนึง <laughs> อย่าไปรบกวนนะครับ คุณล็อกโค คำพูดอะไรเขาไม่สามารถ ผ่านเธอได้ยินหรอก <laughs> โหมพายุ ของการแก้แค้นมันเผาไหม้ ในส่วนที่เธอปรารถนาอยู่ โอ้ก็คือ แคทาลีนายังโกรธที่ พี่ชายเธอตายนะ เออ เออ ก็จุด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 เลย อ่ะกัปตัน แล้วก็เราก็ อย่าไปสนใจเธอแล้วก็ไปทางของเราก่อน เออ สัญญาว่าเราจะกลับมา แล้วเราจะได้คิดบัญชีกัน อืม อ่า เสร็จแล้วชานันก็บอกว่า นี่กัปตันคิดจะปล่อยเขาไป ไม่เดี๋ยวไม่สงสัยเลยนะ อืม ไม่ ฉันเชื่อในลูเซีย อ่า มีความคิดขึ้นมาแล้ว นะ คาทาลีนา ลูเซียเหรอ อืม ความใจดี ความจริงใจและ ความเป็นสุภาพบุรุษของ กาลาสีที่ลูเซียหมายถึงสิ่งที่ออกมาจาก ชูอตอนนี้เลยใช่ไหมล่ะ อืม ฉันต้องการเห็นว่า มันจะเป็นจริง อืม เออ จุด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  อืม กัปตัน เราก็เริ่มสายไปแล้วแต่ เรา ยังอยู่ในช่วงเวลาที่เราจะทำได้นะ สำหรับอะไรล่ะ ไม่ว่าจะยังไง ถ้าเรานั่งอยู่แล้วก็มองดู สงครามอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ เราอาจจะถูกล้อมรอบด้วยพวกศัตรู นั้นเราไปสู้กับพวกมัน <laughs> สักตั้งหนึ่ง ให้มัน สนุกสนานสดใสซะหน่อย <laughs> อ่า โอเค ไปลุยพร้อมกับ ชูเอานะครับ <laughs> ติดตามตอนต่อไปครับ
I feel much stronger now.
เลเวลขึ้น เลย